ช่วงนี้หน้าฝนนะฮะหลายพื้นที่ก็เจอพายุฝนพัดถล่มนะ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะใครที่เลี้ยงสัตว์หรือว่ามีฟาร์มเนี่ยนะต้องตรวจสอบให้ดีนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นพอฝนมันตกเยอะๆน้ำมันท่วมขึ้นมาไอสัตว์ที่เลี้ยงไว้น้องปัดมันหลุดออกมาได้
อา อะไรหลุด
ลองดูซิมันหลุดมาแถวนี้ไหมมันมีมายัง
มีหรือเปล่า
ลองดูมันหลุดมาที่นี่แบบนี่หลุดมาแล้วหลุดมาแล้วเห็นไหมนี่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 
พี่แบงค์ มี โอ๊ย เต็มไปหมดเลยอะมาอยู่เลยมาอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเป่าคาถาหน่อยเพราะว่าเอาไกรทองต้องจากการชาละวันหน่อยมันหลุดมาแบบนี้น้องลูกปัดเออ
เนี่ยเหรอ โอ๊ ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อาจารย์เต้ยจัดการตัวนี้เพราะว่าอาจารย์เต้ยมีความชำนาญในการจับจระเข้แต่ไปดูข่าวนี้ก่อน
จ้ะ ได้เลย
ไม่ได้หลุดมาตัวเดียวฮะหลุดมาสามสิบกว่าตัว
โอ้โฮ
จะจับได้หรือเปล่านะฮะอ่ะไปดูพร้อมกันเลยฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ครับไปเกิดขึ้นที่ฟาร์มจระเข้ครับในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตสองครับก็รับแจ้งจากเจ้าของฟาร์มบอกว่าเนี่ยโอ้มาหน่อยมาด่วนเลยตอนนี้จระเข้ที่ฟาร์มเนี่ยหลุดออกมาจากบ่อนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับสายบอกหลุดไปกี่ตัวอ๋อประมาณสามสิบกว่าตัวนะฮะโอ้โห
ค่ะ ก็ไม่เยอะเท่าไรเนาะ
ก็ต้องรีบออกมาด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
พอมาถึงครับก็มาตรวจสอบหน่อยฮะก็เออดูซิมันอยู่ตรงไหนมันหลุดไปว่ายน้ำตรงไหนเนี่ยก็ค่อยๆจับได้ทีละตัวสองตัวนะครับไปพบมันฮะ
โอ
มันลอยอ้ยู่ตรงร่องน้ำน้องลูกปัดก็เป็นสิบตัวเหมือนกันนะฮะบางตัวก็อยู่ในป่าบางตัวก็คลานขึ้นมานอนอาบแดดอยู่กลางถนนเออแล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นนะครับก็เห็นแต่ก็ไม่กล้านะฮะก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับคนที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญหน่อยก็พอกู้ภัยจับปุ๊บก็ถึงเข้าไปจับช่วยแบบนี้นะครับสุดท้ายก็สามารถนะฮะจับมาได้นะครับแต่บางตัวเนี่ยโอ้โหกว่าจะจับได้เนี่ยฮะเหงื่อก็แตกไปตามๆกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเจ้าของฟาร์มเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าที่บ่อของเขาเนี่ยนะฮะเลี้ยงจระเข้ทั้งหมดสองร้อยตัวนะลูกปัด
โอ้โฮ เยอะมาก
เนี่ยฮะแล้วก่อนเกิดเหตุนี่นะฮะเราทำภาพให้เห็นเหตุการณ์เนี่ยฮะย้อนเหตุการณ์ให้ดูนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนที่มันจะหลุดออกมานะช่วงประมาณสักตีสามฮะลมพายุก็มาฝนก็ตกหนักนะฮะเหมือนฟ้าพิโรธโกรธเคืองใครมาอย่างนั้นนะฮะน้ำก็ค่อยท่วมบ่อนะฮะมันตกมาเยอะๆปริมาณน้ำในบ่อเนี่ยมันก็สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอมันสูงขึ้นเนี่ยปิ่มบ่อแบบนี้สบายเลยนึกว่ามันก็ลอยออกมาจากบ่อใช่ไหมลอยเสร็จก็ว่ายชิวๆนะฮะนับไปนับมามีสามสิบกว่าตัวด้วยกันเลยนะครับพอลอยไปแบบนี้ก็แจ้งพี่กู้ภัยเนี่ยให้มาจับหน่อยนะครับเพราะว่าเกรงว่าถ้ามาช้าเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านเนี่ย จะได้รับอันตรายนะฮะเพราะว่าบ้านของชาวบ้านเนี่ยก็อยู่ใกล้กับฟาร์มที่เลี้ยงจระเข้แบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
บอกว่าเนี่ยเลี้ยงมา ยี่สิบ ปีแล้วและนี่เป็นครั้งแรกครับที่จระเข้ในฟาร์มหลุดสาเหตุเพราะว่าฝนคงตกหนักมาก น้ำมันระบายไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
บวกกับช่วงโควิดธุรกิจก็หยุดพักนะฮะทำให้จระเข้มันเต็มฟาร์มอ๋อไม่ได้ส่งขายไงน้องลูกปัดใช่ไหม
อ๋อเป็นแบบนี้อืม
ประชากรมันก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีฮะที่พี่กู้ภัยรวมไปถึงชาวบ้านที่มีประสบการณ์ก็ช่วยกันจับนะฮะกลับคืนสู่บ่อหรือว่าฟาร์มได้ทั้งหมดนะครับส่วนการจับในครั้งนี้ถามว่าใครได้รับบาดเจ็บไหมก็มีพี่กู้ภัยบางท่านนะฮะมีแผลถลอกเล็กน้อยนะฮะอันนี้ทีมข่าวก็ไม่ได้แจ้งมาเหมือนกันนะฮะว่าเกิดจากอะไรหรือว่าโดนกัดหรือว่าโดนฟาดหางนะฮะอาจจะไปโดน
เออ
จังหวะที่ไปจับอะเนาะอาจจะไปโดนหางมันฟาดหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ทั้งหมดนั้นก็ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ เออ เรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนเหมือนกันเนอะพี่แบงค์เนอะให้ฟาร์มแต่ละฟาร์มต้องตรวจตรากันเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ฮะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะคุณผู้ชม
ครับ
บางทีเนี่ยเราคิดว่าโอ๊ยเช้านี่แดดจ้าใช่ไหมไม่น่าตกหรอกฝนที่ไหนได้
อ๋อ
ตกลงมานี่น้ำท่วมกันหลายพื้นที่ด้วยนะคะ
ตกลงมาครับ